สองสาม
เจ้า กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านทุ่งกล้วยของเฮาเนี่ยนะเจ้าตอนแรกๆก็บ่ได้ทำทอผ้าอย่างเตื้อครั้งแรกๆนี่คือว่าเป็นกลุ่มเกษตรที่ทำไร่ทำนาแล้วพอดีหน่วยงานการเกษตรเนี่ยเปิ้นมาช่วยเหลือสอนหมู่เฮาทำขนม เก็บกันบ่มีเงินงบนะสมัยก่อนนะเก็บกันคนละสองสามบาทเนี่ยเจ้าจะจะจะทำขนมหยังก็ทำไปแต่ก็อย่างอื่นเปิ้นก็สอนมาหมดแต่เป็นขนมพ่องถ้าเฮาต้องการทำหยังทำเฮ็ดฟางหรือว่าทำขนมหรือว่าทำ หยังก็ หยังก็ หยังก็
เอาข้ามไปเลยอ่าอ่า
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบเออทำข้าวเกรียบฟักทอง นะข้าวสปาสเปสูได้ยินอย่างก็ <laughs> เออเออแต่นะทำข้าวเกรียบฟักทองแล้วก็พวกปลูกถั่วลิสง เออขนมขี้หมอดตัวแล้วก็ปลูกถั่วลิสงแล้วก็ปลูกหอมกระเทียมกลุ่มแม่บ้านเนี่ยจะปากันไปปลูกแต่ถ้าหน้าผลนี่จะปลูกกลางตุ้งแต่ถ้าหน้า แล้งหน้านี่ตอนที่นั่นเขาก็จะไปปลูกที่ว่ากลางป่าที่ทำเจี้ยทำพันธุ์มันน่ะเจ้าคือกลุ่มเกษตรเนี่ยช่วยกันแท้ๆเลยสมัยก่อนมาลูกหันมากะ มันก็เลยว่าต่างคนต่างเนี่ยไปกับแบบว่าเก็บเงินเข้ากองกลางเอ้ยหมูตัวฮะหมูกลุ่มที่ว่าเปิ้นเฮือหมูตัวเกษตรนะเปิ้นเฮือหมูหมูเฮามาแล้วก็ เอาหมูเนี่ยมาเลี้ยงมาทำพันธุ์เฮือหมูกลุ่มเกษตรเนี่ยทำสมัยก่อนเปิ้นช่วยกันขนาดนักเลยเจ้าช่วยกลุ่มแม่บ้านบ้านตรงกล้วยนี่นะคือทำกันมาเมินแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ ถือว่าหมูนี่เขาก็ยั่งเลี้ยงกันเอาเงินเข้ากองกลางเข้ากลุ่มเหี่ยเอาหมุนเวียนตั้งวันเนี้ยตั้งพายแล้วเจ้าพอดีปีสามแปดนี่พอดีเปิ้นให้งบประมาณแบบว่า ต่อผ้า กลุ่มอุตสาหกรรมเปิ้นมาสอนต่อผ้าหมู่เฮาก็เน้นไปตั้งต่อผ้าเราการเกษตรก็ทำอยู่เจ้า ทำเจ้าปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าหลังจากงานเกษตรเนี่ยเราเฮาก็ มาต่อผ้ากันเจ้า